Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday and Sunday Hi Hi สวัสดีทุกคน นี่คือเพื่อนๆของพี่อายทั้ง เจ็ด คนเลยนะ แต่ละคนเนี่ยก็มีสีประจำตัวของตัวเองด้วยนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะ ทำไมทุกคนดูหน้าเศร้าๆ ไม่มีความสุขเลยล่ะ พี่อายจะช่วยอะไรพวกเขาได้บ้างนะ อืม ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ๋อ คิดออกแล้ว ตายแล้ว มองดีๆแล้วเนี่ย เพื่อนๆไม่มีผมเลย แถมแต่งตัวก็ดูธรรมดาสุดๆ แบบนี้ต้องได้เวลาพาไปปรับลุคเปลี่ยนโฉมกันแล้วล่ะ มาเริ่มที่คนแรกกันเลย มันเดย์ สวัสดีจ้ะ มันเดย์
สวัสดีจ้าอาย วันนี้ช่วยเลือกชุดให้ฉันหน่อยนะ
ได้เลยมันเดย์ ฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวังแน่นอน เธอเกิดวันจันทร์ใช่ไหม งั้นพี่อายจะเลือกชุดสีเหลืองสดใสให้เลย เริ่มจากเสื้อกล้ามลายดาวสุดคิ้ว คู่กับกางเกงสีเหลืองเข้าชุดกัน ใส่แว่นเพิ่มอีกนิดเป็นไง
โอ้โห สวยมากเลย ขอบใจนะอาย
ต่อไปก็พามันเดย์ไปทำผมกัน ทรงไหนดีนะ เอาแบบน่ารักน่ารักเลยนะคะคุณช่าง ทรงนี้เลย มีหน้าม้าเบาๆ ดูน่ารักสุดๆ
ฉันชอบมากเลย ขอบใจนะอาย
แล้วเปลี่ยนสีผมให้เป็นสีเหลืองทอง เข้ากับชุดสุดๆ ใส่รองเท้าคู่นี้ถุงมือสีเหลือง แล้วคาดกระเป๋าคาดเอวอีกนิด ว้าว perfect เลย
ขอบคุณนะ ฉันมีความสุขมากเลย
ต่อไปเพื่อนคนที่สอง Tuesday วันอังคารสีชมพู เหมือนพี่อายเลยเนาะ เริ่มจากทำผมก่อนเลย ถักเปียสองข้างน่ารักน่ารักแบบนี้ ว้าว เข้ากับตาสีชมพูของเธอเลย ฉีดสเปรย์เปลี่ยนสีผมให้เป็นสีชมพูไล่โทนอีกนิด หวานสุดๆ
ว้าว ฉันชอบมากเลย สีชมพูสุดน่ารัก
ต่อไปมาที่ชุดกัน เลือกเสื้อตัวนี้กับกระโปรงพิ้วๆ เป็นยังไงบ้าง
ฉันชอบมากเลย เป็นสีที่ฉันชอบด้วย
ใส่โบหูกระต่ายไว้บนหัว น่ารักเหมือนกระต่ายตัวน้อยเลย ถือกระเป๋าลูกกวาด candy bag กับถุงเท้าลุง rainbow sock แล้วก็รองเท้าผ้าใบสุด cute คู่นี้ โอ้โห น่ารักจนพี่อายใจละลายเลย
ฉันดีใจมากเลยแหละ ได้แต่งตัวสีชมพูแบบนี้ ขอบคุณนะ
เป็นยังไงบ้างทุกคน เพื่อนๆของพี่อายเริ่มสดใสขึ้นแล้วใช่ไหม ต่อไปก็ถึงตาของ Wednesday Wednesday ของเราวันนี้สีประจำตัวคือสีเขียวนะทุกคน ไม่ใช่สีดำเหมือนในหนังแล้วล่ะ อันดับแรกเลย เรามาทำผมให้เธอกันก่อน ทรงนี้น่ารักมาก ใส่สีเขียวเข้าไปหน่อย ว้าว ดูเป็นสาวเท่ขึ้นมาเลย ทั้งน่ารักทั้ง cool ไปพร้อมๆกัน ต่อไปชุดขอเลือกเป็นกางเกงลายสก๊อตเท่ๆ คู่กับแว่นสีเขียว ใส่เสื้อคลุมขนปุกปุยน่ารักตัวนี้อีกนิด เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างเวนส์เดย์
ฉันชอบมากเลย เสื้อตัวนี้น่ารักสุด
ยังไม่จบนะ เรามาขอยืมถุงเท้าจากเพื่อนก่อน เย้ ได้มาแล้ว ถุงเท้าสีเขียวเข้ากับทีมพอดี ใส่ถุงเท้าคู่นี้ดูสิ
ดีเลยแหละ ฉันใส่ได้พอดีเลย
ปิดท้ายด้วยกระเป๋าก้อนเมฆ ดูน่ารักมากเลย เข้ากับเธอมากเลยนะเวนส์เดย์
โอ้ ฉันชอบมากเลย ขอบคุณมากเลยนะ วันนี้ฉันแต่งตัวสวยมากเลยแหละ
ต่อไปเป็น Thursday วันพฤหัสสีประจำตัวคือสีส้มนั่นเอง เริ่มจากผมก่อนเลย เลือกทรงนี้ให้น่ารักมาก แล้วเรามาใส่สเปรย์ไล่สีจากส้มเข้มไปส้มอ่อน เก๋สุดๆ เป็นยังไงจ๊ะ ชอบไหม
ว้าว ฉันชอบมากเลยละจ้า ดีจังเลย
ต่อไปไปที่ร้านเสื้อผ้ากัน เสื้อเอวลอยสีส้มตัวนี้ใส่คู่กับถุงมือเท่ๆ และรองเท้าผ้าใบสีส้ม เพิ่มแว่นรูปหัวใจเข้าไปอีกหน่อย แล้วตามด้วยกระโปรงตัวนี้
ดูดีมากๆเลยอะ ฉันละชอบตัวเองตอนนี้จริงๆ
ถึงคิวของ Friday วันศุกร์สีฟ้านะทุกคน เริ่มจากทรงผมเท่ๆแบบนี้เลย ว้าว ดูดีสุดๆ ต่อไปเป็นเสื้อสีฟ้ากับกระโปรงที่มีโซ่ห้อยเท่ๆ ใส่รองเท้าคู่นี้เข้าไป
ว้าว นี่มันเข้ากับฉันสุดๆไปเลยอะ ขอบใจมากเลย
เพิ่มหูฟังสีฟ้าให้ดูเท่เข้ากับ Friday และนาฬิกาอีกนิด ว้าว ดูเข้ากันทั้งชุดเลย
เท่จริงๆ นี่มันสไตล์ที่ฉันชอบเลยนะเนี่ย ดีจริงๆเลยนะ
Saturday มาแล้ว วันเสาร์สีม่วง ผมทรงไหนดีนะ เอาเป็นทรงนี้ละกัน มีเครื่องประดับผมด้วย น่ารักสุดๆ จากนั้นเปลี่ยนสีผมให้เป็นสีม่วงเข้ม สวยมาก ใส่เสื้อสีม่วงกับชุดเอี๊ยมคู่กัน แล้วต่อด้วยถุงเท้าและรองเท้าสีม่วง ใส่หมวกน้องกระต่ายอีกนิด
ว้าว น่ารักจริงๆเลย ฉันชอบมันมากเลยล่ะ
และคนสุดท้าย Sunday วันอาทิตย์สีแดงแรงฤทธิ์ เริ่มจากผมสองแกะสุดคิ้ว ผมเยอะขนาดนี้ต้องหวีอยู่นานแน่ๆ ต่อไปต้องเปลี่ยนสีผมให้เป็นสีแดงจะได้เข้ากับวันอาทิตย์ เสร็จแล้วใส่เสื้อสีแดงตัวนี้คู่กับกระโปรงสีเข้ากันสะพายกระเป๋าแดง ใส่ถุงเท้าและรองเท้าแดงอีกนิด พร้อมแว่นสุดเก๋ อืม อันนี้แหละดีสุดเลย ฉันชอบมาก เข้ากันเป๊ะ สุดยอดเลย สีแดงคือที่สุด อ้าว เกือบลืมไปแน่ ต้องใส่เครื่องประดับด้วย นาฬิกาและก็ต่างหู สีแดง
ดีจังเลยนะ ขอบใจมากเลย
ครบแล้วนะทุกคน ดูสิ เพื่อนๆของพี่อายทั้ง เจ็ดวัน เจ็ดสี แต่งตัวน่ารักกันสุดๆไปเลย แล้วทุกคนก็ดูเหมือนจะอารมณ์ดีขึ้นนะ คงไม่เศร้ากันแล้วสินะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่อายด้วยนะ แล้วทุกคนล่ะ เกิดวันอะไรกัน จะได้รู้สีประจำวันเกิด